โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นรายการบันทึกรายการค้าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ ขายเชื่อยางรถยนต์ ให้กับบริษัทหนุ่มสาวทัวร์สาขาประเทศจีนนะคะ โดยออก Invoice ใบแจ้งหนี้นะคะ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองทับศูนย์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 หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขั้นแรกเราจะต้องไปเพิ่ม สาขาประเทศจีนก่อน ไปที่แยกประเภทก่อนนะคะ บัญชีแยกประเภท คลิกบัญชีแยกประเภท แล้วก็เอาย่อยมาด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปที่ฐานข้อมูล คลิกที่ฐานข้อมูล แล้วก็เพิ่มและแก้ไขผังบัญชีนะคะ ดับเบิลคลิก แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูลูกหนี้การค้านะคะ ว่าอยู่ที่ลูกหนี้การค้าที่รหัสหนึ่งศูนย์สามศูนย์สามนะคะเนี่ย แต่เดี๋ยวเราจะไปเพิ่ม รหัสบัญชีก็เป็น หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม ใช่ไหมเดี๋ยว หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม โอเคค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม ชื่อบัญชีภาษาไทยก็จะเป็นเราจะเป็นแค่ศูนย์หนึ่งสามศูนย์สามนะคะ แต่จะเป็นลูกของมัน อันนี้ก็จะเป็นลูกหนี้การค้า ลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ แล้วก็อยู่ในหมวดบัญชีใดเดี๋ยวเราจะใส่จุดนะคะ จะอยู่ในหมวดบัญชีสินทรัพย์ เราก็ใส่พิมพ์ A นะคะ โอเค เรียบร้อยก็ เอฟ สิบ บันทึกนะคะ S Escape ออกก่อนนะคะ ยกเลิกข้อมูลนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงการขายเชื่อ ขายเชื่อ ขายเชื่ออยู่ในหมวดรายได้นะคะ นี่ค่ะ ขายเชื่อ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง เราจะทำการเพิ่มนะคะ สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สอง อืม ลองใส่จุดไปนะคะ ชื่อบัญชีเป็นขายเชื่อประเทศจีน ขายเชื่ออยู่ในหมวดรายได้นะคะ อืม รายได้ก็เป็นตัว R โอเค เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ก็ Escape ออกเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ Escape ออกนะคะ เดี๋ยว เราจะไปที่กำหนดหน้าที่บัญชีแยกตามสภาวะการนะคะ ดับเบิลคลิก แล้วเดี๋ยวอันนี้เราจะทำการเพิ่มนะคะ ไปที่ อืม ขายเชื่อก่อนนะคะ <coughs> อันนี้เป็นรายการขายเชื่อนะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ชื่อบัญชี เพราะเราจำรหัสไม่ได้ก็เป็นชื่อบัญชีขายเชื่อ ใช่นะคะ เดี๋ยวต้องไปขายเชื่อประเทศจีน นี่นะคะ ขายเชื่อประเทศจีน โอเค แล้วก็ภาษีขาย อันนี้ก็จะเป็นภาษีขาย แล้วก็จะเป็นลูกหนี้การค้านะคะ เป็นศูนย์หนึ่งค่ะ ลูกหนี้การค้าประเทศจีน อันนี้เป็นลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ โอเค เดี๋ยวลืมใส่รหัสสภาวะการ เดี๋ยวเราต้องใส่รหัสสภาวะการด้วยนะคะ เป็น ศูนย์สี่ ชื่อสภาวะการคือขายเชื่อประเทศจีนนะคะ อืม ก็ เอฟ สิบ บันทึกได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะ escape ออกเพื่อยกเลิกนะคะ yes นะคะ นี่ก็จะขึ้นมาแล้วขายเชื่อประเทศจีน แล้วก็จะ escape ออกเลยนะคะ อืม ต่อไปเราก็จะไปที่ เดี๋ยวเราจะไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ คลิกที่ระบบขายและรับจองสินค้า อืม เราต้องพิมพ์ที่ฐานข้อมูลด้วยนะคะ กดที่ฐานข้อมูลแล้วเราก็จะคลิก ดับเบิลคลิกไปที่เพิ่มและแก้ไขเล่มเอกสารและการเชื่อมโยงในระบบขายนะคะ ดับเบิลคลิก เดี๋ยวอันนี้เราทำการเปลี่ยนนะคะ เป็น เอส ไอ เดี๋ยวใส่จุด เราจะเปลี่ยนเป็น เอส ไอ นะคะ โอเค อันนี้จะมีแต่รายการขายเชื่อนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นขายเชื่อ ขายเชื่อประเทศจีน แล้วกดเพิ่มนะคะ เล่มเอกสารเราจะใส่เป็นศูนย์ ศูนย์ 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 สอง นะคะ ชื่อไทยก็เป็นขายเชื่อประเทศจีนแล้วมาที่ลงบัญชีสมุดรายวันนะคะ เราจะใส่จุด เราไปที่สมุดรายวันขายเชื่อ นี่นะคะ เอส ดี โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วก็ เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ยังไม่ใส่โรงงานเดี๋ยวกัน หน้าสอง โรงงานหน้าสาม โอเค เราจะไม่ทำการแก้ไขใดๆแล้วนะคะ เอฟ สิบ บันทึก ยังไม่ใส่โรงงานต้องการบันทึกหรือไม่ yes นะคะ บันทึก โอเค อันนี้ก็จะ escape ออกเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเพิ่มเล่มบัญชีขายเชื่อประเทศจีนมาแล้วนะคะ ก็ escape ออก นี่ก็ cancel นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการบันทึกการขายแล้วนะคะ ที่ระบบขาย workflow นะคะ ไปที่ invoice สินค้าขาย ขายเชื่อนะคะ อันนี้เล่มเอกสารเดี๋ยวเราจะใส่เป็น สองนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ผิด เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นการขายเชื่อประเทศจีน อันนี้ก็เลือกนะคะ อืม แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็โอเคนะคะ อันนี้เราก็จะยังไม่มีการบันทึกใดๆเลยนะคะ เราก็จะต้องกด เอฟ สาม เพิ่ม เลขที่เลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบรันให้นะคะ ส่วนวันที่เราจะทำการแก้ไข เป็นวันที่ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ห้าแปด นะคะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ วันที่ครบกำหนดคำนวณตามเครดิตเทอมแล้วจะเป็นวันอาทิตย์จะปรับเปลี่ยนมาโอเคนะคะ ลูกค้ารหัสแล้วเราใส่จุดนะคะ อันนี้ยังไม่มีบริษัทหนุ่มสาวทัวร์ประเทศจีนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเพิ่ม ทำการเพิ่ม ค่ะ รหัสลูกค้าเมื่อกี้ เดี๋ยวแป๊บนะคะ รหัสลูกค้า ถึง ศูนย์สาม เดี๋ยวจะเป็น ซี ศูนย์สี่ นะคะ เพิ่ม ซี ศูนย์สี่ นะคะ ซี ศูนย์สี่ ชื่อภาษาไทย ก็จะเป็นบริษัท หนุ่มสาวทัวร์จำกัดนะคะ หนุ่มสาวทัวร์ จำกัด วงเล็บประเทศจีนนะคะ โอเค ชื่อย่อก็ลบคำว่าบริษัทและจำกัดออกนะคะ เอาแค่หนุ่มสาวทัวร์พอ ที่อยู่ก็ ประเทศจีนนะคะ โอเค เรียบร้อย เลขภาษีภาษีไม่ต้องใส่หน้าสาม เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขตรงรหัส สาขาในรายงานภาษีนะคะ จะใส่เป็นศูนย์ ศูนย์ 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 สอง อันนี้ก็เป็นสาขาประเทศจีนนะคะ โอเค เรียบร้อยก็ เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ อันนี้แล้วเราก็ทำการเลือกเลยนะคะ ยอดหนี้ขณะนี้ศูนย์โอเคค่ะ ใช้รหัสสาขาลูกค้าในงานภาษี yes นะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาที่ อันนี้เดี๋ยวเราใส่ P จะเป็นสินค้า F จะเป็นชุดสินค้านะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แค่ P แล้วก็ T เราก็จะเลือกเป็นหนึ่งสินค้าสำเร็จรูปนะคะ รหัส ทีนี้เราจะขายยางรถยนต์ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่จุด ยางรถยนต์ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เราจะเลือก อันนี้ก็ Enter เลือกนะคะ โอเค จำนวนก็จะเป็นจำนวนสี่เส้นนะคะ โอเค มูลค่า หมื่นแปดพัน นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ ก็จะมาที่บัญชีแยกประเภท เดบิตลูกหนี้การค้า หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ บาท เครดิตขายเชื่อ หนึ่งหมื่นแปดพัน ภาษีขาย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะคะ ก็เดบิตเครดิตเท่ากัน โอเค เอฟ สิบ บันทึกค่ะ จะพิมพ์ไหม เราจะลองพิมพ์ดูนะคะ yes เราจะใช้ต้นฉบับนะคะในการพิมพ์ครั้งแรก โอเค ลองปริ้นให้ดูหน้าจอนะคะโอเค เรียบร้อยแล้วก็เช็คข้อมูลถ้าถูกต้องก็สามารถ escape ออกเลยนะคะ ข้อมูลถูกต้องก็ escape ออกได้เลยค่ะ ยกเลิกทันที yes นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ escape ออก cancel ค่ะ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ